สำหรับใครที่มาจังหวัดราชบุรี และจะไปเที่ยว อ่า อุทยานเขางู แนะนำมาพักที่นี่ได้นะ ดวงดีเพลส ราคาเริ่มต้น ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน ถนนเจดีย์หักจังหวัดราชบุรีห่างจากอุทยานเขางูเพียงประมาณ หก กิโลเท่านั้นนะฮะ พอดีว่าบังเอิญผมได้มาทำงานที่แม็คโครราชบุรีก็เลยมาพักที่นี่แหละ บอกเลยว่าอย่างที่เห็นสุดยอดจริงๆ พนักงานก็บริการแบบดีเยี่ยมเลย สุภาพมาก ห้องพักก็สะอาด ยังไงก็เป็นตัวเลือกละกันนะครับ ถ้าใครที่ผ่านมาแถวนี้ ราคาเป็นมิตร แบบดีเวอร์จนไม่อยากจะกลับ แต่ว่าผมก็ต้องกลับ นี่อาจจะรกๆ นี่คือพวกผมทำรกนะ ห้องเขาจริงๆแบบสวยสะอาด มีระเบียงด้วยนะจ๊ะ บอกเลย ถ้าใครอยากจะมาพักก็มาพักกันได้นะครับผม walk in เข้ามาถามก็ได้ หรือว่าโทรเข้ามาถามหาพิกัดเข้ามาได้เลย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย